ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันประกอบพิธีอันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความ <coughs> บริสุทธิ์ของจิตใจ เป็นการพัฒนาคุณงามความดี เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดเป็นประโยชน์ทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติอนาคต รวมกระทั่งถึงเป็นประโยชน์ต่อบรรดาเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ได้เป็นพฤติกรรมแห่งการเข้าถึงความผาสุกแห่งความเจริญ โดยว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มาอาศัยกันอยู่บนโลกใบนี้ แท้ที่จริงแล้วก็ควรจะมีแต่ความสุข ก็ควรจะมีแต่ความสบาย ก็ควรจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้วมนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้มีความสุข ไม่ได้มีความเจริญ ไม่ได้มีความก้าวหน้าถึงข้าวของทางวิทยาศาสตร์ที่จะทำให้เกิดความสะดวกสบาย แต่จิตใจของมนุษย์ก็กลับตกต่ำลง ทำให้เกิดความเร่าร้อน ทำให้เกิดความเสียหาย ทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบาก ทำให้เกิดปัญหา ซึ่งจะมองไปในทิศใดในประเทศใดในเมืองใดก็ตาม ผู้คนทั้งหลายก็อยู่ในฐานะของคนเจ็บป่วยทั้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้งถึงมีความดิ้นรนกระเสือกกระสนขนขวายหาความสุขหาเงินหาทองก็ไม่ได้มีความ พอเพียงไม่ได้มี <coughs> สิ่งใดที่จะมาทำให้เกิดความยุติในความอยากลงได้ นั่นก็แปลว่ามนุษย์ที่มาอยู่บนโลกใบนี้โดย รวมแล้วก็โดนความทุกข์จากธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ความทุกข์ที่เกิดจากจิตใจและมนุษย์ด้วยกันเองก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาก็คือความทุกข์ความทรมานความยากลำบากอันเกิดจากจิตใจของมนุษย์เองนั้นจะมีผลต่อเนื่องกันไปถึงอนาคตในโลกของ <coughs> การเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงแทนที่จะอยู่กันด้วยความผาสุกเจริญรุ่งเรืองและก็มีแต่ความดีมีแต่ความ <coughs> เป็นกุศลกลับเป็นอกุศลกลับมีแต่เรื่องของความทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของความแข่งแย่งชิงดีเรื่องของทุกข์ยากลำบาก ไม่ค่อยมีคนสนใจจะทำคุณงามความดีถือว่าความดีเป็นสิ่งที่ยากทั้งที่ความดีมีไว้ให้มนุษย์ทำแต่มนุษย์ก็กลับกลายเป็นคนปฏิเสธจะเอาแต่ความสุขเอาแต่ความสบายของตนเองเป็นที่ตั้งพลังจิตแห่งการสร้างคุณงามความดีก็หมดลงลดน้อยถอยลงไม่มีการแบ่งปันไม่มีความเมตตาไม่มีความช่วยเหลือไม่เคยคิดที่จะ เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ดังนั้นมนุษย์ก็จึงเป็นผู้ไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตพัฒนาใจได้และในที่สุดจากการที่ไม่มีความเมตตาไม่มีความเผื่อแผ่ไม่มีความที่อยากปรารถนาให้คนอื่นได้ดีก็จึงกลับมาเป็นอัตตาเป็นตัวตนเป็นมานะเป็นทิฏฐิเอาแต่ตัวเอาแต่ตนเป็นที่ตั้ง และในที่สุดนั้นก็มีแต่กิเลสขึ้นพอกพูนบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้เรียนรู้ได้เข้าใจถึงพระธรรมคำสั่งสอน แท้ที่จริงแล้วพระพุทธองค์และพระอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงเขาก็ได้เป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นว่าเขาได้ทำคุณงามความดีอยู่ตลอดเวลาความตั้งใจในการทำคุณงามความดีนั้นถือเป็นหน้าที่ถือเป็นการงานถือเป็นความรับผิดชอบถือเป็นอุปนิสัยส่วนตัวของผู้ประเสริฐผู้ที่มีบุญญาบารมีจะได้เห็นการทำคุณงามความดีนั้นเป็นสิ่งที่จะต้อง <coughs> ทำให้เกิดขึ้นในจิตใจเมื่อเรามาเทียบเคียงกับตัวเราการทำคุณงามความดีทั้งต่อตนเองและต่อคนอื่นก็จะเกิดขึ้นได้ยากเราไม่มีความตั้งใจในการทำคุณงามความดีเราไม่มีกำลังใจเราไม่ได้มีพลังจิตไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้เกิดความ <coughs> มั่นคงและมีกำลัง <coughs> อัน ที่จะเสียสละบัดนี้เราก็จะต้องเป็นผู้กลับมาใช้สติใช้ปัญญาทบทวนการทำความคุณงามความดีนั้นแท้จริงถ้าเราพิจารณาก็เป็นสิ่งที่ใครก็ตามหรือเราทำอะไรใดๆก็ตามถ้ามีใครรู้หรือไม่มีใครรู้เมื่อคนได้รับผลเขาก็จะเกิดเป็นเรื่องของการสรรเสริญเกิดการยกย่องการสรรเสริญการยกย่องก็เหมือนกับการอวยพรมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงถ้าได้รับการสรรเสริญได้รับการยกย่องได้รับการ <coughs> เชิดชูก็ถือเป็นพรอันประเสริฐพรจากมนุษย์ที่มากมายจะมีแต่ผลดีในชีวิตทั้งในปัจจุบันและในอนาคตจะเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีดังนั้นหากเราทั้งหลายไม่มีอุปนิสัยไม่มีกำลังใจแต่คุณงามความดีก็ต้องเป็นผู้พิจารณาว่าความดีนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่ผู้คนเขายกย่องเราเกิดมาชาติหนึ่งก็ควรจะมีคนได้มีการสรรเสริญได้มีความยกย่องในคุณงามความดีของเราและในการทำความดีนั้นถ้าพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองไม่มีอะไรจะมีเรื่องเสียหายการทำคุณงามความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในศาสนาการบำเพ็ญเพียรหรือการทำตัวให้เป็นตัวอย่างก็ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็นเรื่องที่จะได้ประโยชน์ทั้งในชาตินี้และในชาติหน้าเราก็อาจจะเป็นผู้ที่จะต้องถามตัวเองจะทำอย่างไรให้เกิดแรงบันดาลใจให้เกิดความเข้าใจให้เกิดความตั้งใจที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะความดีนั้นถ้าไม่มีอะไรมาเสริมก็จะกลายเป็นลดน้อยถอยลงในที่สุดก็จะกลายเป็น <coughs> เลอะเลือนและก็ลางเลือนหายไปในที่สุดก็จะยุติเมื่อยุติทำคุณงามความดีความไม่ดีก็จะเข้ามาแทรกแซงแทนที่เราก็จะกลายเป็นคนหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินสนุกสนานเราก็จะกลายเป็นคนเข้าไปอยู่ใต้อำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลงก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่องทำให้เราทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสบัดนี้เราก็จะต้องเป็นผู้หาเหตุหาผลของการทำคุณงามความดีถ้าพิจารณาไปตามความเป็นจริงแล้วเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ขึ้นไปเสวยสุขบนสวงสวรรค์ก็เกิดจากการทำคุณงามความดีในขณะที่เป็นมนุษย์เกิดขณะที่ยังมีโอกาสทำกับเพื่อนมนุษย์ทำกับตนเองทำกับคนใกล้ตัวทำกับคนที่เกี่ยวข้องหรือทำกับคนทั่วไปก็ถือเป็นการทำคุณงามความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอา <coughs> กิเลสทั้งหลายทั้งปวงในตัวออกให้เหลือน้อยลดน้อยถอยลงจนทั้งหมดนั่นคือความดีอันสูงสุดนั้นนำผลที่จะส่งมาให้ถึงชีวิตในปัจจุบันและในอนาคตที่สุดที่ตามมาก็คือความผาสุกความสบายคนทำความดีจะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญไม่มีเรื่องอะไรต้องเดือดร้อนไม่มีเรื่องอะไรต้องเสียหายไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องเกิดความอึดอัดคับแค้นหรือถูกทำร้าย เพราะฉะนั้นความดีก็จึงมีประโยชน์มากมายเราจะต้องให้จิตนั้นได้ระลึกถึงว่าความดีนั้นเมื่อเราสร้างขึ้นไปแล้วจะทำให้ตัวเองก็ได้บุญได้กุศลทำให้ตัวเองได้ความสุขและในความดีที่เราทำไปนั้นแม้ว่าจะเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างใดก็ตามก็จะทำให้สังคมมีความผาสุกมีความสบายและก็มีความเจริญดังนั้นความดีเป็นสิ่งที่เราก็ควรจะต้องให้เห็นว่าเป็นหลักการและเป็นเป้าหมายเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้มีปัญญาว่าในขณะนี้วัยนี้ช่วงนี้เราควรจะทำคุณความดีด้านอะไรข้ออะไรความดีเหมือนกับการสร้างบารมีบารมีมีตั้งหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสำรวจตรวจตาว่าบารมีของเรายังขาดตกบกพร่องในข้อไหนบ้างหากว่ายังเป็นเรื่องของ <coughs> การไม่เต็มการยังไม่มีคุณภาพยังไม่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนเราก็ควรจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราจะทำคุณงามความดีในด้านอะไรไม่ว่าจะเป็นทานไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นเนกขัมมะไม่ว่าจะเป็นเมตตาไม่ว่าจะเป็นอะไรใน10ข้อนี้เราก็จะต้องตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์เพราะฉะนั้น <coughs> มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากไม่มีเป้าหมายในการทำคุณงามความดีก็จะไม่มีกำลังใจก็จะไม่มีแผนการก็จะไม่มีความใส่ใจสนใจไม่มีสิ่งที่จะทำให้เกิดการ <coughs> เข้มแข็งในจิตใจที่จะตั้งมั่นในคุณงามความดีไม่ว่าความดีนั้นจะมากหรือน้อยต่างๆไม่ว่าจะฉละเรื่องของกำลังกายเรื่องของกำลังสติเรื่องของกำลังทรัพย์เรื่องของปัญญาทั้งหลายทั้งปวงหรือความเมตตาความช่วยเหลือนั่นก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเกิดให้ขึ้นในจิตใจแต่ผ่านการที่เรา <coughs> ทั้งหลายนั้นมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ก็จะต้องเป็นคนที่จะต้องสอดส่องดูแลหาความเป็นจริงว่าเราจะทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมได้บ้างไม่ใช่เราไปอยู่ที่สังคมใดไม่เคยคิดที่จะพัฒนาสังคมนั้นไปอยู่ที่ไหนที่นั่นไม่เคยมีความเจริญจากความ สามารถของเราจากความคิดจากการเสียสละของเราเลยก็แสดงว่าเราเป็นบุคคลที่ไปอยู่ที่ไหนไม่ได้ทำประโยชน์ใดๆหากเราเปลี่ยนอุปนิสัยว่าเราไปอยู่ที่ไหนที่ใดแล้วที่นั่นต้องดีกว่าเดิมที่นั่นต้องมีความผาสุกต้องมีความเจริญต้องมีแต่สิ่งที่ดีงามกว่าเดิมนั่นก็คือบุคคลที่เป็นสิริมงคลไปที่ไหนมีแต่ความผาสุกมีแต่ความเจริญไม่ใช่ไม่ มีอะไรเกิดขึ้นจากการที่เราไปอยู่จากการที่เราไปคุกคีที่เราไปเกี่ยวข้องหากไปอยู่บริษัทใดบริษัทนั้นไม่มีความเจริญจากการทำงานของเราเลยก็เท่ากับว่าเราไปเบียดเบียนเราไม่ได้ทำประโยชน์ใดๆหากเราไปอยู่ในสังคมใดองค์กรใดองค์กรนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความผาสุกมีแต่ เกียรติยศชื่อเสียงก็ถือว่าเราเป็นคนที่มีสิริมงคลเราจะต้องเป็นคนที่พัฒนาตลอดเวลาเพราะเรานั้น เกิดมาเพื่อที่จะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีในที่สุดแล้วการทำคุณงามความดีก็ถือเป็นประโยชน์หากเรานั้นเป็นผู้ที่จะต้อง ระลึกไว้เสมอว่าความดีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำไปเมื่อเราได้มีการจดได้มีการบันทึกได้มีการจำแล้วก็จะทำให้เกิดกำลังใจคิดถึงทีใดรวมกระทั่งถึงระลึกแล้วถึงครั้งใดก็จะเกิดความผาสุกเกิดกำลังใจเกิดความภาคภูมิใจว่าในเคยขณะที่เคยมาอยู่ที่ไหนที่ใดที่นั้นเคยได้รับประโยชน์จากเราเราเคยทำสร้างผลงานอนุสรณ์อะไรไว้นี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้ เกิดกำลังใจเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็เกิดความสุขใจจะใช้ก็เป็นประโยชน์ทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่และขณะที่ใกล้ตายคนที่ใกล้ตายนั้นหากไม่เคยมีคุณงามความดีเลยไม่มีอารมณ์อะไรที่เป็นกุศลที่จะมัน เหนี่ยวนำให้จิตใจนั้นพุ่งไปสู่กุศลก็จะกลายเป็นคิดถึงเรื่องอกุศลเมื่ออกุศลเกิดขึ้นเขาก็จะตายไปด้วยอำนาจแห่งอกุศลไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงความเพ้อความกลัวทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจะพาให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ตกต่ำดังนั้นความดีที่เราทำก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในขณะที่มีชีวิตอยู่ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลขณะที่กำลังใกล้ตายเราก็จะได้เป็นผู้ที่อยู่ในภพภูมิที่ประเสริฐที่ดีงามและถ้าตายไปแล้วเราก็จะได้ไปเสวยสุขเพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจนั้นเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องศึกษาเป็นสิ่งที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นเราจะต้องเป็นผู้ดูผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตหรือเคยได้เกี่ยวข้องเคยรับรู้ว่าทำไมเขาเป็นคนดีทำไมเขาเป็นคนกล้าหาญทำไมเขาเป็นคนเสียสละเหมือนกับเหล่าบรรดาทหารทั้งหลายวีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายวีรชนทั้งหลายผู้เก่งกล้าผู้ กล้าหาญไม่มีความหวาดไม่มีความกลัวเสียสละที่จะเอา ชีวิตเอาความสุขของตนเองไปแลกกับ <coughs> ความผาสุกของประชาชนของประเทศชาติเหมือนกับที่เขามีอนุสาวรีย์บุคคลอันประเสริฐอันสำคัญทั้งที่เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราแต่ทำไมมีแต่คนเคารพกราบไหว้เราก็เป็นคนเหมือนกันทำไมไม่มีอะไรที่ใครเขาจะระลึกถึงเราเลยนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เราได้ กลับมาหวนคิดว่าหากมีโอกาสเราก็จะขอทำคุณงามความดีไว้เป็นอนุสรณ์ที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้เราต้องทำจิตทำใจให้เกิดความสงบให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดความเข้มแข็งอย่าได้หวาดกลัวอย่าได้เป็นคนวิตกกังวลหลายคนนั้นไม่กล้าทำความดีเพราะกลัวว่าคนอื่นจะมองคนอื่นจะหัวเราะคนอื่นจะคิดผิดคนอื่นจะ <coughs> เข้าใจผิดนั่นก็แปลว่าไม่ยอมที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามเป็นเพราะปกป้องและก็เป็นเพราะกลัวว่าตัวเองนั้นจะถูกมองในแง่ร้ายซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าเสียหายน่าเสียใจเพราะเมื่อตายไปแล้วก็จะมาบอกกับตัวเองว่าเรามีโอกาสทำเราควรจะทำแต่เราก็ไม่ได้ทำเพราะเรามัวแต่ปกปิดเรามัวแต่ป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดความอับอายทั้งที่เรื่องดีนั้นไม่เป็นเรื่องที่จะต้องอับอายแต่เราก็กลัวคิดไปเองสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะต้องเป็นผู้พยายามที่จะพิจารณาว่าเราจะต้องมีความเป็นอุเบกขาเข้มแข็งในจิตใจทำคุณงามความดีใครจะว่าอะไรใครจะติฉินนินทาอิจฉาริษยาใครจะมองในแง่ร้ายก็เป็นเรื่องของเขาขอให้เราเข้าใจตัวเราว่าเราทำเพราะว่ามันเป็นประโยชน์เราทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามเราทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะทำนี่ก็คือการชนะใจตัวเองไม่เป็นคนรักตัวเองหลายคนนั้นเป็นคนดีแต่เป็นคนรักตัวเองไม่กล้าทำคุณงามความดีไม่กล้าเสียสละเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมาคิดตำหนิติเตียน <coughs> ติฉินนินทาหรือหัวเราะเยาะเย้ยนั่นก็คือสิ่งที่เรานั้นทำลายโอกาสของตนเราเองเราควรจะต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาการทำคุณงามความดีของเราเป็นเพราะเราเห็นอกเห็นใจเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายควรจะได้ประโยชน์ควรจะได้มีความสุขควรจะได้มีความเจริญควรจะได้มีความก้าวหน้าเราจะต้องเป็นผู้เห็นใจผู้อื่นมากมายการเห็นผู้ใจคนอื่นมากมายนั้นก็เท่ากับทำลายอัตตาตัวตนของเราเป็นผู้ที่ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเป็นผู้มีเมตตาเป็นผู้มีความปรารถนาดีต่อผู้คนทั้งหลายทั้งปวงถ้าอุปนิสัยนี้ได้เกิดขึ้นกับใครแล้วผู้นั้นไม่มีวันตกต่ำไม่มีวันเสียหายไม่มีวันจะต้องไปอยู่ในอบายภูมิเพราะการทำคุณงามความดีนั้นจะมีแต่การนำไปสู่ภพภูมิที่ดีทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้เข้าถึง อุปนิสัยของเทพของเทวดาของโพธิสัตว์ของพรหมทั้งหลายทั้งปวงจะต้องทำคุณงามความดีเป็นประจำทำความดีกับทุกคนทำความดีกับคนรอบข้างทำความดีกับคนส่วนรวมทำความดีกับผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายนั่นก็จะถือว่าเป็นความดีที่ไม่มีเรื่องของการอคติไม่ใช่นั้นเราก็จะทำความดีกับคนที่เรารักกับคนที่เราเกี่ยวข้องกับคนที่เรามีความสัมพันธ์คนอื่นเราจะไม่สนใจเราจะไม่ใส่ใจเราจะกลายเป็นคนที่กีดกันคนอื่นนี่ก็ไม่ได้ทำความดีเพราะเพื่อความดีแต่ทำความดีเพราะว่าเป็นของของตนเป็นสิ่งที่ตนเองเกี่ยวข้องดังนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนอุปนิสัยเปลี่ยนจิตใจทำความดีให้กับคนใดก็ตามที่ได้เกิดร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่มาเกี่ยวข้องก็ควรจะได้รับประโยชน์จากเราเราจะต้องเป็นผู้ให้โดยไม่มีอคติให้โดยได้ไม่มีเงื่อนไขเราจะต้องให้ได้ให้เป็นเรื่องของการสร้างบารมีนั่นก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐจะเกิดขึ้นในจิตใจเราจะต้องเป็นผู้เข้าใจหากบางครั้งบางคราเราไม่สามารถจะคิดได้ตนเองเราไม่สามารถที่จะมีความรู้ความสามารถเราก็ควรจะต้องสอดส่องดูผู้ใดนั้นเขาทำคุณงามความดีเรามีส่วนช่วยเรามีส่วนร่วมใดๆได้บ้างไม่มากก็น้อยก็ขอให้เป็นส่วนหนึ่งที่จะแสดงตัวแสดงตนและก็เป็นการแสดงออก แล้วก็เป็นการแสดงออกของคนมีน้ำใจเพราะเหตุว่าใครก็ตามที่ทำคุณงามความดีแล้วเราไปช่วยเท่ากับเราสรรเสริญเขาเราเห็นด้วยเราอนุโมทนายินดีกับเขาการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือได้สรรเสริญคนดีได้เกี่ยวข้องกับคนดีกับความดีเราก็จะมีความดีติดตัวติดตามไปไม่ใช่เรานั้น เป็นผู้ปฏิเสธใครเขาทำคุณงามความดีเราไม่เกี่ยวเราไม่ข้องเราไม่ไปขอยุ่งเกี่ยวนั่นก็แสดงว่าเราไม่ได้เห็นว่าสิ่งใดๆที่เป็นความดีเราควรจะต้องส่งเสริมสนับสนุนไม่ได้สรรเสริญการทำคุณงามดีความดีของคนอื่นก็จะเป็นอุปนิสัยที่ทำให้ตัวเองนั้นตกทุกข์ได้ยากและเป็นผู้มืดบอดดังนั้นผู้ใดก็ตามไปสรรเสริญคนดีไปช่วยเหลืองานที่คนดีเขาทำเท่ากับว่าเราเป็นผู้ บูชาในสิ่งที่ดีงามดังที่พระเจ้าบอกเหมือนกับให้เรานั้นควรจะสรรเสริญบุคคลที่ประเสริฐบุคคลที่ดีงามไม่ใช่ไปสรรเสริญหรือว่าไป <coughs> เอาใจช่วยกับคนที่ทำแต่ความเสียหายไม่เคยทำคุณงานความดีไม่เคยเสียสละรวมกระทั่งถึงเป็นคนที่ทำให้เกิดความเอาเปรียบในสังคมนี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องเป็นผู้ พยายามคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นว่าผู้คนใดๆก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับเราเขาก็มีความรู้เขาก็มีความรู้สึกเขาก็มีความคิดแต่เขาอาจจะไม่มีโอกาสเขาอาจจะไม่มีความสามารถในขณะที่เรามีโอกาสมีความสามารถเราก็เสียสละเพื่อให้เขาปลดเปลื้องความทุกข์ให้เกิดความผาสุกนั่นก็ถือว่าเราต้องใช้สติใช้ปัญญาในการทำคุณงามความดีบวกกับจิตใจที่มีความเมตตาจิตใจที่มีความประเสริฐอย่าได้เป็นผู้กังวลกับสายตาคนอื่นกับคำพูดของคนอื่น พฤติกรรมของคนอื่นเพราะคนดีนั้นถ้าเราทำดีแล้วเราก็ไม่หวั่นไหวแต่ถ้าผู้ใดก็ตามยังใช้สายตาไม่ดีคิดไม่ดีนั่นเขาคือคนเลวคนเลวคือคนที่เราไม่ควรจะให้ความหมายไม่ควรที่จะให้ความสำคัญไม่ควรที่จะนำมาเป็นเงื่อนไขที่จะ ปิดบังไม่ให้เราทำคุณงามความดีคนเลวก็มีหน้าที่แต่การตำหนิติเตียนเป็นผู้หลบเลี่ยงเป็นผู้คอยอิจฉาริษยาเป็นผู้ที่จะ <coughs> ขัดขวางไม่ยอมให้คนอื่นทำความดีเพราะตัวเองนั้นไม่ยอมทำความดีก็เลยคิดว่าคนอื่นก็ไม่ควรจะทำความดีซึ่งเราก็ควรจะต้องปฏิเสธเราก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าหลายคนนั้นจะเป็นอะไรเราก็ไม่สามารถเป็นเหมือนเขาได้เช่นเขาจะเป็นคนที่ <coughs> เห็นแก่ตัวเราเป็นเหมือนเขาไม่ได้เราก็อย่าไปทำตามเขาเราก็จะต้องเป็นผู้ที่เปรียบเทียบกับคนที่เขาทำงานความดีถึงจะทำไม่ได้เท่าเขาก็ขอติดตามก็ขอมีส่วนเกี่ยวข้องก็ขอมีส่วนเข้าไปผูกพันและก็ไปส่งเสริมสนับสนุนนี่ก็คือเรานั้น ไม่ต้องใช้มานะทิฏฐิว่าเพราะเราไม่เก่งเท่าเขาเพราะเราไม่ดีเท่าเขาเพราะเราไม่รวยเท่าเขาเพราะเราไม่รู้เท่าเขาเราก็จึงไม่อยากทำแท้ที่จริงแล้วทุกคนก็สามารถที่จะพัฒนาการได้วันนี้เราไม่เก่งไม่ดีไม่พร้อมไม่รวยเราก็ช่วยเหลือตามกำลังศรัทธาและกำลังความสามารถที่เรามีอยู่ในที่สุดเราก็จะพัฒนาต่อไปได้และในที่สุดเราก็ต้องย้อนกลับมาถึงว่าที่เราได้รับสิ่งดีๆที่เราได้เกิดความผาสุกได้เกิดความสบายก็เป็นเพราะว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงในอดีตเขาได้เสียสละกันไว้เขาได้ทำให้เราได้เกิดความผาสุกให้เกิดความสบายทำให้เรานั้นเกิด <coughs> ได้รับประโยชน์ดังนั้นก็จะเป็นการตอบแทนเขาบางครั้งบางคราเขาอาจจะไม่อยู่เราก็ตอบแทนสถานที่เพื่อให้คนในอนาคตได้มาได้รับประโยชน์ได้รับความสุขได้รับความสบายความรู้สึกขอบคุณนี้ก็จะได้ส่งผลให้เราเกิดความ มี <coughs> จิตใจอันผ่องใสมีจิตใจแห่งความกตัญญูซึ่งมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้รับความสุขจากสิ่งใดๆก็ตามไม่เคยระลึกถึงของคนที่เคยทำคนที่เสียสละคนที่เป็นผู้บริจาคคนที่เป็น จัดการจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะมีแต่หน้าที่ใช้เราก็จะมีแต่หน้าที่ที่จะมาที่จะเกี่ยวข้องโดยไม่ระลึกถึงคุณงามความดีของผู้เสียสละเขาเป็นผู้มีน้ำจิตน้ำใจเตรียมหาข้าวของต่างๆเป็นผู้ออกเงินออกทองเป็นผู้ค้นคิดเป็นผู้จัดระบบจัดระเบียบเป็นผู้ทำให้เกิดความผาสุกเราได้รับความผาสุกถึงจะไม่มากแต่ก็ดีกว่าที่เราไม่ได้มีอะไรเลยถ้าใครก็ตามได้ระลึกถึงคุณ <coughs> บุญคุณที่เขาทำไว้ก็ถือเป็นบุคคลอันประเสริฐได้สร้างกุศลเป็นบุคคลที่พัฒนาจิตพัฒนาใจจิตใจเราก็จะเบิกบานเราก็จะกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและเป็นคนที่มีคุณธรรมเราจะต้องเป็นผู้ ศึกษาเล่าเรียนและก็เป็นผู้นำความ รู้และก็พฤติกรรมของบรรดาอริยบุคคลของพระพุทธเจ้าของอริยสาวกของผู้ที่บำเพ็ญเพียรด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาเพราะมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาก็มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำความดีทุกประการไม่ว่าความดีนั้นจะเป็นการแสดงออกทางกายทางวาจาหรือทางใจหรือการบำเพ็ญเพียรเพื่อคนอื่นหรือบำเพ็ญเพียรเพื่อตนเองนั่นก็คือ นี่ก็คือ <coughs> ความดีความงามที่เรานั้นระลึกถึงแล้วจะเกิดพลังจิตเราจะมีแรงบันดาลใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนให้เราทำคุณงามความดีประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาต้องเป็นผู้อภัยเปิดอุปนิสัยที่เรียกว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังความ <coughs> ต้องการและไม่ถูกต้องใดๆก็ตามให้เป็นผู้มีความเมตตาให้มีอภัยให้เกิดความรู้สึกเข้าใจว่าเป็นเพราะเขาไม่รู้เป็นเพราะเขาไม่เข้าใจเขาไม่มีประสบการณ์เป็นเพราะเขายังไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนดังนั้นการผิดพลาดเกิดขึ้นเราก็จะต้องทำคุณงามความดีด้วยการแนะนำด้วยการให้อภัยด้วยการให้กำลังใจไม่ใช่เขาทำผิดคำพลาดเราก็จะกลายเป็นคนโกรธคนแค้นตำหนิติเตียนต่อว่าให้เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจโกรธแค้นอับอายกันนี่ก็คือสิ่งที่เรานั้นไม่ได้ทำคุณงามความดีความดีทำได้หลายอย่างทำดีนั้นสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่จะให้คนอื่นเขาเกิดขวัญเกิดกำลังใจเกิดความรู้เกิดความ <coughs> เจริญก้าวหน้าก็เป็นสิ่งที่เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเราจะต้องอยู่ในสังคมใดๆก็ตามอย่าได้เป็นบุคคลที่มีปัญหาเราจะต้องเป็นคนที่คนเขาอยากจะพบอยากจะเจออยากจะเข้าใกล้อยากจะศึกษาอยากจะเป็นผู้สัมพันธ์อยากจะได้เป็นผู้สนทนาเกี่ยวข้องสร้างร่วมคุณงามความดีนั่นก็คือสิ่งที่ นั่นคือสิ่งที่บ่งบอกว่าเรานั้นได้สร้างคลื่นพลังแห่งความเมตตาพลังแห่งความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเราทั้งหลายเกิดมาบนโลกใบนี้ก็ควรจะหาโอกาสทำคุณงามความดีให้มากที่สุดให้เป็นเรื่องของ อริยทรัพย์ที่จะติดตามติดตัวไปคนที่ไม่ได้ทำคุณงามความดีนั้นจะสังเกตได้จะมีแต่ปัญหาจะมีแต่อุปสรรคจะมีแต่ความขัดสนจะมีแต่เรื่องของความวุ่นวายความเสียหายจะมีแต่เรื่องของความต้องติดขัดอัตคัดฝืดเคืองอุปสรรคมีแต่คนเกลียดคนชังเพราะไม่ได้มีอุปนิสัยแห่งการสร้างคุณงามความดีดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาตนเองเป็นการทำประโยชน์เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมการทำคุณงามความดีทั้งในยามที่เราจะต้องใช้ชีวิตตามปกติก็ยังเป็นโอกาสยังเป็นบุญเป็นกุศลเราจะต้องเป็นผู้ <coughs> อย่าได้กลัวความผิดพลาดการทำความดีใดๆก็ตามด้วยเจตนาที่ดีอาจจะผิดอาจจะพลาดเขาก็จะต้องเป็นผู้ถือว่าเราก็จะพร้อมเปลี่ยนแปลงแก้ไขและจะพัฒนาเพื่อให้ถูกต้องให้ดีงามเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์เพราะความผิดพลาดนั้นก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเรานั้นเป็นผู้มีสติมีปัญญาระมัดระวังความผิดพลาดก็จะน้อยลงถึงเกิดความผิดพลาดใดๆก็จะต้องเป็นผู้ยอมรับกับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเราก็จะดีขึ้นและเราก็จะกลายเป็นคนที่ทำอะไรแล้วผิดพลาดน้อยลงความสามารถก็ต่างๆก็จะพัฒนาเพิ่มพูนขึ้นในที่สุดเราทั้งหลายก็จะต้องให้กำลังใจตัวเองว่าทำคุณงามความดีเราก็จะต้องเป็นผู้ชมเชยตัวเองว่าเรานั้นเป็นผู้ไม่ดูดายเป็นผู้ไม่เสียเวลามาเกิดบนโลกใบนี้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะได้รับคำชมที่จะทำให้เกิดความ <coughs> เกิดความ เพลิดเพลินหรือเกิดความพยองตัวเราได้รับความชื่นชมเพราะว่าเราเห็นว่าความดีนั้นเป็นสิ่งที่จะติดตามติดตัวเราไปเราจะต้องเป็นผู้ไม่ท้อแท้ต่อการทำคุณงามความดีไม่ว่าจะถูกขัดขวางไม่จะมีอุปสรรคใดๆไม่สมหวังก็อย่าได้ล้มเลิกอย่าได้เสียหายเราจะต้องสร้างความสุขให้กับตนเองความดีนั้นจะเป็นสิ่งที่จะติดตามเราไปและจะเป็นเครื่องเยียวยาในยามที่เราตกทุกข์ได้ยากความดีทั้งหลายทั้งปวงก็จะเข้ามาแทรกแซงจะเข้ามาช่วยเหลือจะเข้ามาปัดเป่ารวมกระทั่งถึงมาทำให้เราประสบแต่ความสุขและความเจริญดังนั้นสิ่งต่างๆที่มนุษย์ควรจะรู้และควรจะพัฒนาก็คือเรานั้นทำความดีโดยที่ <coughs> ต้อง ปลูกฝังให้เป็นอุปนิสัยให้เป็นจิตใจและจะได้รับความคุ้มค่าจากการทำคุณงามความดีพระพุทธเจ้าก็ทำความดีมาตลอดเวลาทุกภพทุกชาติก็เพื่อให้บรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายได้พ้นทุกข์และบางคนนั้นถึงจะไม่มีโอกาสทำคุณงามความดีไม่มีโอกาสที่เสียสละในเรื่องของกำลังกายเรื่องกำลังทรัพย์สติปัญญาแต่ด้วยพฤติกรรมที่บรรดามนุษย์สามารถแสดงออกได้ก็คือการมีไมตรีด้วยการยิ้มด้วยการใช้วาจาที่ดีด้วยการมี <coughs> พฤติกรรมแสดงออกในทางที่ดีเพื่อให้เกิดเป็นความ รักเป็นความเห็นใจเป็นความเข้าใจเป็นความขอบคุณสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นความดีที่เราก็สามารถทำได้สิ่งที่ตอบแทนมาก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า เราจะไม่เจอสังคมเลวทรามจะไม่เจอคนตกต่ำเราจะไม่เจอกับบุคคลที่มีแต่ความเป็นอัปมงคลเมื่อเราทำความดีแล้วเราจะพบกับสิ่งที่เป็นสิริมงคลเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็จะพากันสรรเสริญพากันปกปักรักษาพากันที่จะส่งเสริมสนับสนุนเราก็จะได้เดินทางในการบำเพ็ญเพียรด้วยความเจริญด้วยความปลอดภัยด้วยความพัฒนาด้วยความก้าวหน้าและจะได้พ้นจากอุปสรรคและอันตรายเพราะฉะนั้นความดีเป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างให้เกิดขึ้นในจิตใจตลอดเวลาบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ถือเป็นบุคคลที่ได้เกี่ยวข้องกับพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธศาสนาก็ควรจะต้องตั้งจิตตั้งใจปฏิญาณตนแต่นี้เป็นต้นไปจะทำแต่คุณงามความดีความชั่วความเลวความเอาเปรียบความขี้เกียจรวมกระทั่งถึงการทำให้สังคมเดือดร้อนจะไม่เกิดขึ้นกับเราอีกเราจะทำแต่สิ่งที่ดีงามผู้คนทั้งหลายจะได้รับประโยชน์จากความสามารถจากน้ำใจของเราก็จะถือเป็นบุคคลที่ได้รับการ <coughs> สรรเสริญได้รับการบูชาก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีความหมายเกิดมาบนโลกใบนี้ก็จะเกิดมาด้วยคุณค่าอันยิ่งใหญ่ตายไปก็จะได้เป็นผู้ได้รับสมบัติอันประเสริฐอานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติได้เรียนรู้ได้ทำคุณงามความดีก็จะเป็นเหตุปัจจัยให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่ง เสนียดจัญไรกาลกินีอุปเทศอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มาลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นจะได้มีได้เป็นใดๆซึ่งมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภและเงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ยะถาวาลิวหา